สวัสดีปีใหม่ค่ะ คลิปแรกของปีนะคะคุณผู้ชม มาดูกันสิคะว่าไพ่จะบอกอะไรคุณนะคะ มาดูกันเลยค่ะ คลิปแรกของปีนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะคุณผู้ชม มาดูกันเลยนะคะ มาค่ะ เอาเลย จับหยิบออกมาเลยนะคะไพ่จะบอกอะไรคุณ คลิปแรกของปีนะคะ ขอ6ใบเลยนะคะ จะมีสิ่งดีๆอะไรนะคะ เป็นพรปีใหม่ให้กับคุณนะคะ แล้วก็สำรับจิ๋วด้วยนะคะคุณผู้ชม สำรับจิ๋วนี้อยากบอกอะไรคุณนะคะ โชคดีอะไรนะคะ ไพ่จิ๋วให้คุณ6ใบเหมือนกันนะคะ ไพ่จิ๋ว6ใบเหมือนกันค่ะ2 3โอ้ติดออกมา2ใบ4 5อีกใบหนึ่งค่ะ6ใบ นะคะ ดูไพ่ ยิปซีกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยดูไพ่จิ๋วนะคะ คลิปแรกของปีนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วย Four of Cup นะคะ มีถ้วยยื่นมาจาก บนท้องฟ้าเลยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ มีถ้วยยื่นมาจากบนท้องฟ้านะคะ หมายความว่า คุณผู้ชมจะมีสิ่งดีๆมีโชคนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งมอบให้คุณนะคะ มือนี้อาจจะเป็นมือ เห็นไหมคะมือที่ยื่นลงมาจากบนท้องฟ้าก็คือ เทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ จะนำพาโชคลาภสิ่งดีๆมาให้คุณค่ะ จะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นนั่นเองนะคะเห็นไหมคะ โชคลาภยื่นมาให้คุณผู้ชมแล้วนะคะตรงหน้าเลยนะคะ โชคลาภอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะไพ่ใบที่1ใบที่2ค่ะ The High Priestess นะคะ ว้าว คุณผู้ชมจะมีเสน่ห์มากนะคะ ในปีนี้นะคะ เห็นไหม The High Priestess นะคะ มีเซนส์แรงด้วยนะคะ มีเสน่ห์ ต่อผู้พบเห็นนะคะ คุณผู้ชม ว้าวนะคะ มีเซนส์แรงแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ในปีนี้นะคะ สองดาบค่ะ มีการติดต่อสื่อสารนะคะ จากที่เคยมีความขัดแย้งนะคะ คุณเคยติดต่อสื่อสารกับใครแล้วมีความขัดแย้งนะคะ ในปีนี้จะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ การสื่อสารจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ จะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ สื่อสารเฉพาะแต่สิ่งดีๆนะคะ ความขัดแย้งลดลงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสองดาบคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ จากการสื่อสารนะคะ ทางออนไลน์นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ รอรับได้เลยนะคะ ไพ่ใบที่ 4 ค่ะ ว้าว ปีนี้คุณผู้ชมจะมีเงินเก็บ เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะ จากที่ปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมจะ มีค่าใช้จ่าย จ่ายออกมากกว่ารับนะคะ ปีนี้คุณผู้ชมจะ มีรายรับมากกว่ารายจ่าย และมี เงินเก็บเห็นไหมคะ คุณผู้ชมเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ คุณผู้ชมจะมีเงินเก็บมีเงินก้อนนะคะ ว้าวแสดงความดีใจด้วยค่ะ ไพ่ใบที่ 5 นะคะ เงินอีกแล้วค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ ว้าวไพ่ใบนี้ Three of Cups นะคะ สามเหรียญ หมายถึงคุณผู้ชมกำลังจะได้รับความช่วยเหลือ การเรื่องการเงินนะคะ จะมี ผู้คนนะคะ หยิบยื่น การเงินให้คุณนะคะ ถ้ามีการเจรจาเรื่องการเงินคุณผู้ชมจะได้รับคำตอบที่เป็นบวกนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับ การช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะ Three of Pentacles นะคะ3เหรียญ คุณผู้ชมจะได้รับความช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะ และกำลังจะมีเงินเข้ามานะคะ ให้คุณผู้ชมเห็นไหมคุณผู้ชมรับเงินแล้วนะคะ เห็นไหมรับเต็มๆคุณผู้ชมกำลังจะได้รับเงินนะคะ ว้าวว้าวค่ะPage of Swords นะคะ ความสำเร็จ คุณผู้ชมจะได้รับความสำเร็จนะคะ Page of Swords ถือดาบหมายความว่าคุณผู้ชม ในปีนี้คุณผู้ชมการดำรงชีวิตของคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะ ทุกอย่างเลยคุณผู้ชมจะได้รับความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกนะคะ สิ่งดีๆรับทิปแรกของปีใหม่นี้ จะมีอะไรปังๆนะคะ ขอไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ ในสำรับ อีกสัก3ใบค่ะคุณผู้ชม ขอไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ ไพ่ที่ดีที่สุดไพ่ที่รวยที่สุดมีความสุขที่สุดขอให้มาอยู่ตรงหน้านะคะ ว้าวไพ่อะไรว้าวความสำเร็จค่ะ เห็นไหมคะไพ่ที่ดีที่สุด เรื่องการงานมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะปีนี้คุณผู้ชมจะทำอะไรนะคะไพ่บอกแล้วคุณผู้ชมจะได้รับความสำเร็จนะคะ ในปีนี้คุณผู้ชมทำอะไร จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ว้าวรับไปเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เห็นไหมคะ ในปีนี้ทำอะไรจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างเลยนะคะ8คาถานะคะ คุณหวังสิ่งใดคุณรอคอยสิ่งใด8คาถาก็หมายถึงข่าวดีนะคะคำว่าข่าวดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะคะ จะพุ่งตรงมาหาคุณผู้ชมเลยค่ะปีนี้นะคะอุ้ยเป็นพรปีใหม่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ว้าวเงินอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม สิ่งดีๆต้อนรับปีใหม่ก็คือ7เหรียญนะคะ Seven of Pentacles นะคะ7เหรียญคุณผู้ชมเหมือนถือตะกร้านะคะเหรียญอยู่ต้นไม้ออกลูกเป็นเงินนะคะ คุณผู้ชมถือตะกร้ามาเก็บเงินไปใช้นะคะดูสิคะไพ่เก็บไม่ถึงก็มีบันไดให้คุณผู้ชมไต่ขึ้นไปเก็บนะคะ หมายความว่าปีนี้คุณผู้ชมจะมีเงินให้เก็บแล้วก็มีเงินให้ใช้จ่ายตลอดทั้งปีเลยนะคะเห็นไหมคะออกดอกออกผลไม่มีที่สิ้นสุดนะคะว้าวคุณผู้ชมคะพรปีใหม่นี้ดีที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วไพ่จิ๋วจะบอกอะไรคุณนะคะ มาไพ่โชคจิ๋วจะบอกอะไรอีกคะ ว้าว เงินค่ะ เห็นไหมคะ 5 เหรียญค่ะ Five of Pentacles นะคะ 5 เหรียญคุณผู้ชม จากที่ผ่านมาคุณผู้ชมอาจจะ ขัดสนนะคะ การเงินไม่พอใช้นะคะ มาปีนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะ คุณผู้ชมจะมีเงินนะคะ ให้ใช้จ่ายตลอดทั้งปีเลยนะคะ ว้าว แล้วอะไรอีกคะ และไพ่จิ๋ว และปีนี้คุณจะมีความ สุข เห็นไหมคะ The Fool มีความสุขตลอดทั้งปีเลยนะคะ เนี่ย The Fool หมายถึงมีอิสระ อิสระเสรี จะเดินทางไปไหนจะทำอะไรอิสระทั้งการเงินการงานความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างคุณผู้ชมจะมีความสุขเป็นอิสระ อิสระเสรีนะคะ เนี่ย คุณเลือกได้ด้วยตัวเองนะคะ ปีนี้คุณผู้ชมจะมีความสุขมากๆ และมีอิสระมากๆในการดำเนินชีวิตนะคะ ความสำเร็จค่ะ เห็นไหมคะ ยิ้ม ยิ้มจนแก้มฉีกเลย เห็นไหมคะ ความสำเร็จเรื่องการงานหรือทุกเรื่องเลย ไพ่ใบนี้ Six of Wands นะคะ 6 ไม้เท้า มีมงกุฎ มีช่อมะกอกอยู่บนหัวน้องแมวนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไร คุณจะทำอะไร ปีนี้คุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ ว้าว ดีตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะคุณผู้ชม The Strength เห็นไหมคะ ปีนี้ ค่ะคุณผู้ชมคะ Strength นะคะ ว้าว ปีนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะ มีเหมือนเลข8อยู่บนหัว คุณผู้ชมเคยรู้ไหมคะ ถ้าใครมีเลข8อยู่บนศีรษะ คนคนนั้นจะเหมือนนางฟ้า สามารถเสกทุกอย่างให้เกิดขึ้นกับชีวิตของตนเองได้ ในปีนี้ก็เช่นกัน คุณผู้ชมเปรียบเสมือนนางฟ้าหรือเทวดาที่สามารถจะเสกสิ่งดีๆให้คุณให้กับตัวคุณเองนะคะ แล้วจะไม่มี ใครทำอะไรคุณได้เลยนะคะ ในปีนี้ เพราะ The Strength หมายถึง คุณมีความเข้มแข็งนะคะ เห็นไหม มีจิตใจที่เข้มแข็ง ด้วยนะคะ เนี่ย The Strength นะคะ จิตใจที่เข้มแข็ง มีร่างกายที่แข็งแกร่งพร้อมสู้กับอุปสรรค ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในปีนี้คุณผู้ชมจะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสุขภาพดีนะคะ ว้าว ดีจังเลยค่ะ พรปีใหม่ Six of Cup ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชม 1 2 3 4 Four of Cup ว้าว 4ถ้วยนะคะ คุณผู้ชม 4ถ้วย ถึงถ้วยหนึ่งจะล้มไปแต่น้องแมวเหมียวเขายิ้ม หมายความว่า แม้จะมีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจหรือว่าที่ทำให้คุณไม่พอใจบ้างในปีนี้นะคะ แต่เป็นแค่เห็นไหมคะ แค่ถ้วยใบเดียว และน้องเหมียวเขาก็ยิ้มใช่ไหมคะ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ปีนี้จะไม่มีอะไรทำให้คุณหัวใจคุณมัวได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะ แม่หมอขอจบพลังงานดีๆนะคะ น้องแมวเหมียวก็มีแต่ความสุขมีเงิน The Fool นี้ขึ้นมาหมายความว่าปีนี้คุณผู้ชมจะมีความบันเทิงเริงใจตลอดทั้งปี ว้าวแม่หมอขอส่งพรปีใหม่ให้กับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอนะคะ ขอให้รับพลังงานดีๆนี้ไปและก็มีความสุขตลอดปีมีเงินใช้ตลอดทั้งปีนะคะคุณผู้ชม แม่หมอไปก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ